อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับมาพบกับช่อง tasoundrevo นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะลอง อ่า ใส่เกียร์ใส่เกียร์หกหลังจากที่เราลองเติมบูอ่า bluetecboost นะครับ เป็นการทดลองของผมเองนะ ผมซื้อซื้อมาเองทดลองเองอะไรเองทุกอย่าง นะครับ อันนี้อยู่ที่เกียร์ห้านะครับ เกียร์สี่นะเกียร์สี่อ่ะเกียร์ห้าไป มีกำลังไหม นะครับรอดูกันนะ พอดี อยู่ในช่วงของการถ่ายคลิปพอดี นะครับโน่นอ่ะไอ้ข้างไอ้ฝั่งนู้นก็มานะครับ ช่วงกลางวันมันจะเป็นช่วงที่แบบว่าถ่ายคลิปยากหน่อย ในวันที่ผมทดลองนะ อันนี้กดนะ อันนี้เกียร์ห้านะครับ ขึ้นไหมฮะ อ่า เกียร์ห้านะครับ อ่ะเกียร์หกเลยครับ ใส่เกียร์หกเลย อ่าดูนะครับว่ามันไหลไหม อันนี้คันเร่งกดบางๆนะครับ บางๆนะเราดูนะครับ อ่ะคันเร่งผมบางๆนะ เอาบางๆเลย ดูนะครับว่ารถจะไหลไหม และจะเล่าความรู้สึกตรงนี้ให้ฟังก่อนนะครับว่า เออพอดี โอ้ฝั่งนู้นรถติด พอดี เออ ผมได้เติม bluetecboost นะครับ นานแล้วแหละ อันนี้ผมขับที่เกียร์หกนะครับ อ่าลองดูนะฮะกดมาไหม อันนี้รถเบานะครับ อ่าแป๊บเดียวฮะร้อยสิบตามมาตรวัด อันนี้คือกดกดคันเร่งไม่เยอะนะ อ่ะอันนี้ผมแตะประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะฮะไม่ได้ไม่ได้กะจะปาดนะ อันนี้คือเกียร์หกนะครับ ส่งที่เกียร์หกอย่างเดียวนะ เป็นการทดลองของผมเองนะ อย่าว่ากัน เราซื้อมาเองทดลองเองใช้เองครับ บอกเลย ปกติถ้ายังไม่เติม bluetecboost กว่าจะกดกว่าจะกดมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้าพอสมควร นะครับ เพราะฉะนั้นในความรู้สึกผมณตอนนี้นะ เนี่ยกดก็มาเลยครับ เร็วไม่เร็วครับก็คิดเอาแล้วกัน เออ ใครที่ อยากจะซื้อมาทดลองใช้ ทดลองได้เลยนะครับ สำหรับผมจบแล้วผ่านแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ bluetecboost ของผมยังเหลืออยู่นะ เพราะว่ารอบแรกผมเติมไปร้อยยี่สิบ เติมไปร้อยยี่สิบ เนี่ยฮะจังหวะเร่งแซงขึ้นมาได้ไหมอ่าได้นะครับ ก็ดูนะฮะว่า อ่าดีไหมนะครับ ผมเล่าจากความรู้สึกผมเองนะ นะครับเล่าจากความรู้สึกผมเองผมก็ดีครับ ขับรถเนี่ยดูดู ปาดเข้าเลยสบายครับ ไม่รู้จะเข้าทันหรือเปล่านะศูนย์อีซู ว่าจะมาทดลองครับทดลองขับ isuzu ดู มันไม่น่าปาดนะครับนี่มันอยู่ตรงนี้ นะครับ นะ ถ้าผมไม่ติดว่าอัดคลิปผมป่าไปแล้ว <laughs> นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเราอยากมาลองนะครับ อยากมาอยากมาดูศูนย์ isuzu ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็อยากมาลองนั่นแหละนะ ว่าเออมันจะมีเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะอันนี้เอาเกียร์หกนะครับ ขึ้นสะพานความเร็วที่แปดสิบนะครับ ตื้อไหม อ่า ขึ้นได้ครับ สบายๆนะครับ ขึ้นได้สบายๆนะ เดี๋ยวจะวนมาอีกรอบหนึ่งครับ วนมาอีกรอบหนึ่ง เราต้องมีถนนนะ ถ้ามีถนนมันก็สามารถขับได้ง่ายขึ้น อันนี้ไปที่เกียร์สี่นะครับ ไม่ใช่ว่าว่าลงนะ ปกติถ้าแตะ แตะมาแตะมาไหมก็ก็ต้องลองดูนะครับ เนี่ย แต่เมื่อกี้ลองกดให้ดูแล้วนะครับ ว่าหลังจากที่ใช้ bluetecboost แล้วรู้สึกยังไง นะครับ เออ มันก็ ทำให้รถมีพละกำลังเพิ่มขึ้น หัวฉีดดีขึ้น ล้างระบบแล้วดีขึ้น อ่า อันนี้คือผมทดลองเองนะครับ เอ่อ ช่องอื่นเขาอาจจะยังไม่ค่อยพูดกัน นะครับ แต่ผมก็ส่วนใหญ่ก็จะมาพูดให้ฟังนะว่าเป็นยังไง ในความรู้สึกหลังจากที่ใช้ bluetecboost นะครับ ไม่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราต้องเปลี่ยนไส้ vacuum ไหม เออ ของผมนะครับ ในรถแต่งเนี่ยบางคนบอกว่าเออมันมีผลนะ เออ คุณไปเปลี่ยนอ่ากรอง vacuum กรอง vacuum เปลี่ยนอยู่แล้วครับ ต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันดำ ก็เลยต้องเปลี่ยนนะ เนี่ยฮะดูครับ กดมาไหมครับ นี่คีย์โคหมวดนะ ต้องกดกดนิดนึงครับ เพราะว่ารถรถมันก็ เอ่อนานแล้วเนาะ เนี่ยมอไซค์มีมอไซค์นะครับ อ่าอันนี้เกียร์ห้านะครับ กดบางๆครับ กดบางๆ ปล่อยขึ้นเนินเลยนะครับ ตามจริงมันก็มีพละกำลัง ที่ดีอะรถมันมีเหมือนเหมือนแบบว่ามันหัวฉีดมันสะอาดขึ้น อันนี้คือคือผมเดาตามตามมโนที่เราที่เรารู้สึกได้นะ นะครับ ผลตอบรับผมก็เพิ่งอัพคลิปขึ้นไปนะครับ เรื่องของอ่าอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง อะไรต่างๆของระหว่าง bluetecboost นะครับ หลังจากที่ใช้ไปแล้วเป็นความรู้สึกเป็นยังไง อ่าอันนี้เกียร์ห้านะครับ อ่าโหลดความโหลดเครื่องนะ อันนี้มันโหลดนิดนึงครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าผมไม่ได้เปลี่ยนเกียร์ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ผลการทดลองดีแล้วนะครับ เราก็จะไล่ไปคลิปคลิปไป นะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ